ครับครับ Luang Poo ครับ
เอาไว้ เอาบนหมากหน่อย
เดี๋ยวขอที่สีฟันเนี่ย Luang Poo
บวนน้ำหมากไหมล่ะ
นะ
อะไร
บวนน้ำหมากไหมล่ะ โยมก็ขอที่สีฟันนี่ไปเลยนะ
เออมีไหมนะ
ใส่ไม่ต้องถุงนี่
ต้องกระเป๋ามันเลยเหรอ
ฮะ
เอาแต่ปากด้วยเหรอ
ก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่ Luang Poo ครับ
บ้วนก่อนแล้ว บ้วนน้ำหมากก่อน
เรียบร้อยนั่นนะว่าแล้ว ชอบด้วยแมนยูไอ้รูนี่ลูกเนี้ย
จะให้หรือไม่ให้
เจอกันเย็นไว้ก่อน
แล้วแต่ เข้ายังไงเนี่ย
แมนยูว่าขนาดทางโค้งอ่ะ
ถูกครับ
จะเสกไปป่ะ
โกมันถือว่าโดดถูกทางอยู่นะแต่มันหมดสิทธิ์แล้วลูกมันแรง
หดหูนิดเดียว
ลูกมันแรง โอ้ยนี่เตะใกล้ๆนี่บางไม่น่าแหก
ลอยเลย
ถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้กี่ลูกก็ดังดังดังได้กี่ลูกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ตั้งกันมันเล่นมา มันอยู่ได้สามแล้วอ่ะ
คนเดียวยิงสามลูก
อ๋อ
มันถึงมันนิ่งนะ เพราะว่าน้องคัน ยุงกัด มือจะไม่นิ่ง
อ้าวหนึ่งหนึ่งแล้ว
เลยสนามเลยบอกหนึ่งหนึ่งก็แล้ว
สวัสดีครับ
ลุกเลย
เป่าหัวลูกนิดนึง
เราไม่ได้ดูเลยอะ
หัวลูกนิด
ฮะ
เป่าหัวลูกนิดนึง
เอาหมดทุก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 ความทุกทุกทุกไม่ใจ หัวไม่ได้หัวดีเวะ
นะครับหมดแล้วครับคนเดียวครับ อ้าว เดี๋ยวก็เตรียมตัว